ทุกความแตกต่างมีพื้นที่ของตัวเอง
จะออกที่ศูนย์หรือบริการทำสัญญาถึงบ้านก็ได้ ไม่ต้องดาวน์โปรช่วยผ่อนไม่ต้องค้ำรับประกันครบถ้วน 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ ศูนย์บริการพร้อมช่าง 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์
ชีวิตที่แตกต่างแต่มีคลาสได้เหมือนกัน มา grand ด้วยกันในแบบของคุณ Yamaha Grand Filano Hybrid
สอบถามเพิ่มเติม 056-701-777 ที่โรงเรียนบ้านบุงคล้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิทูลอุดอ่างรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาหลักเมืองเกมโดยมีนายกิติชัยด้วงธรรมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุงคล้าในฐานะประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาหลักเมืองกล่าวรายงานว่าการแข่งขันกีฬาหลักเมืองเกมของโรงเรียนภายในศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาหลักเมืองประจำปีการศึกษา 2565 จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยจัดการแข่งขันในระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 พฤศจิกายน 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยให้นักเรียนสนใจการออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬารู้จักการทำงานเสริมสร้างความสามัคคีเป็นหมู่คณะรวมทั้งใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการเล่นกีฬาการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาหลักเมืองมีโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน 8 โรงเรียนได้แก่โรงเรียนบ้านบุงคล้าซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้โรงเรียนบ้านทานทิพย์หัวนาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 25 โรงเรียนบ้านท่าขามโรงเรียนบ้านไร่นางงามโรงเรียนบ้านหนองคันโรงเรียนบ้านคลองสีฟันร่องดูโรงเรียนบ้านลานบ่ากีฬาที่จัดให้มีการแข่งขันคือฟุตบอลวอลเลย์บอลเซปักตะกร้อแชร์บอลเปตองและกรีฑาและจัดให้มีการประกวดกองเชียร์ขบวนพาเหรดด้านนายพิทูลอุดอ่างรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 กล่าวเปิดการแข่งขันว่าการกีฬานับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เด็กและเยาวชนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและมีทักษะที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้การเป็นนักกีฬาที่ดีจะต้องหมั่นฝึกฝนมีความมานะพยายามอยู่เสมอจึงจะเป็นผู้ชนะได้แต่ชนะในที่นี้ควรหมายถึงชนะใจตนเองชนะใจคู่แข่งขันและชนะใจคนดูจึงจะเรียกว่าเป็นผู้ชนะที่แท้จริงและขออวยพรให้การแข่งขันกีฬาของนักเรียนโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาหลักเมืองหลักเมืองเกมส์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ